สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟออนไลน์เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็มาเจอกันอยู่ตรง ข้างๆบริเวณเสาเขียวนะครับจุดสตาร์ท กิจกรรมวิ่งแข่งด้วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็วันนี้ พี่ก็จะมาประกาศกิจกรรมทั้ง2เซิร์ฟนะทั้งเซิร์ฟ PVE และเซิร์ฟ PVP นะครับ เซิร์ฟ PVE นี้ก็คือการ วิ่งแข่ง เจ้าพาราซอนะครับ มีน้องๆในเซิร์ฟเสนอมานะครับก็จะเอาเจ้าพาราซอมาวิ่งแข่งกันนะครับ พาราซอนี้ก็หาจับได้ทั่ว map เลยนะครับ คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับเดินมาหาแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลเวล225เลยนะครับ ก็สามารถจับมาร่วมแข่งขันได้นะครับสำหรับน้องๆที่ เล่นอยู่ในเซิร์ฟ PVE นะครับก็เดี๋ยวก็จะประกาศนะครับหลังจากที่พี่อัดคลิปเสร็จก็จะไปประกาศในกลุ่มนะครับ แล้วก็เซิร์ฟ PVP ก็เป็นการต่อสู้ไอ้สไนรัวนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะไปทำคลิปที่สนามนะครับเดี๋ยวหลังจากจบ รีวิวสนามของกิจกรรมของ PVE เลยเราไปเจอกันที่สนาม PVP นะครับ ก่อนอื่นพี่ก็จะจับไอ้เจ้าพาราซอนก่อนนะครับ ไม่รู้จะสลบหรือเปล่าเนี่ย โอ้สลบแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ใส่พิษแมงกะพรุนก่อนนะครับ ป้อนพิษแมงกะพรุนให้มัน ค่าสลบมันขึ้นนะครับ ก็ใส่คลิกออโต้นะครับ น้องๆคนไหนที่สนใจเข้าเล่นเซิร์ฟก็ทักมาขอเข้าเล่นได้นะครับเป็นเซิร์ฟ ARK ภาคเก่านะครับก็ยังเปิดให้เข้าเล่นได้อยู่นะครับ สำหรับคนที่ หาดาวน์โหลดไม่เป็นก็ลองไปดูคลิปใน TikTok พี่นะพี่ก็สอนวิธีการดาวน์โหลดใน Play Store แล้วนะครับสำหรับคนที่เคยโหลด Gmail ที่เคยโหลดนะครับก็กลับไปโหลดใน Play Store ได้นะครับ ถ้าไม่มั่นใจไปโหลดที่ Google นะครับ ก็มาโหลดใน Play Store ได้นะครับ ก็วิธีโหลดก็ไม่ยากนะครับ ก็อัพเลเวลให้มันก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใส่ ยาคูณ15นะครับ เบอร์ดี้ใส่เลยนะครับ จับไม่ยากนะครับเจ้าพาราซอนะครับ ก็หาจับได้ทั่ว map เลยนะครับแถวข้างทะเลนะครับแถวบริเวณเสาเขียวเสาแดงนั่นก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจับเสร็จเดี๋ยวเราไป ดูสนามกันว่าจุดสตาร์ทกับเส้นชัยอยู่ตรงไหนนะครับก็อยู่ที่เดิมนะครับของกิจกรรมการ วิ่งหอยทากอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เส้นทางแบบไม่ยาวมากนะครับ ก็อ่านมันก็สามารถคราฟในตัวได้นะครับ คราฟในตัวเราได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็แข่งความเร็วก็เน้น speed เลยนะครับ สำหรับคนที่ร่วมแข่งขันเดี๋ยวพี่จะ up level ให้หน้าสนามนะครับ ก็น้องๆคนไหนที่สนใจเข้ามาร่วมกิจกรรมก็จับมาร่วมกิจกรรมได้นะ เผาละ1ตัวนะครับ นี่นะครับ up speed ให้หมดเลยนะครับ โอ้ speed 400นะครับใส่สร้อยทองได้ด้วยนะครับ ใส่สร้อยทอง speed เท่าไหร่นะครับ โอ้ speed 500นะครับ เดี๋ยวเราไปจอดจุดสตาร์ทนะครับ โอ้ไวอยู่นะครับ นี่นะครับจุดสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวเราบินดูบริเวณสนามนิดนึงนะครับ ขี่เจ้าทาเปไปนะครับ นี่ก็จุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ สตาร์ทวิ่งมานะครับ ก็เลาะ ผ่านร่องน้ำตรงนี้มาแล้วก็วิ่งอ้อมมาเลยนะครับ วิ่งวิ่งวิ่งมาที่เดิมนะครับ ตรงนี้เหมือนจะมีคนมาสร้างบ้านหรือเปล่านะครับ โอ้ มีคนมาสร้างบ้านนะครับตรงนี้ อ้อมนะครับอ้อมบ้านมาทางนี้นะครับ อ้อมลงน้ำมานะครับ อ้อมมาแล้วก็ เลาะมาเลยนะครับ อ้อมลงน้ำแล้วก็ขึ้นบกขึ้นมาทางนี้นะครับแล้วก็วิ่ง วิ่งมาทางนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็ จะมาถึงเส้นชัยนะครับ คนที่เข้ารอบที่1 2 3ก็ จะได้ของรางวัลเยอะกว่าเพื่อนนะครับแล้วสำหรับคนที่เข้าร่วมกิจกรรมก็จะมีของรางวัลปลอบใจนะครับ ก็อยากได้ของรางวัลก็มาร่วมสนุกกันได้นะครับ พรุ่งนี้ประมาณ2 ทุ่มเรามาเจอกันอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับกิจกรรมของ PVE นะครับ เอาละครับเดี๋ยวกิจกรรม PVP เดี๋ยวเราไปเจอกันในเซิร์ฟ PVP นะครับ เอาละนะครับตอนนี้เราก็มาเจออยู่กันตรงหน้าสนามเซิร์ฟ PVP นะครับสำหรับกิจกรรมการต่อสู้ snipe ปืน snipe หรือว่า snipe รัวนะครับที่น้องเขาเรียกกันนะครับ ก็สนามก็อยู่ที่เดิมนะครับอยู่ข้างบริเวณเสาแดงเลยนะครับนี่นะครับ ก็สามารถใช้ เรียกว่าปืนทุกระดับได้นะครับระดับฟ้าระดับขาวได้หมดเลยนะครับมาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ สำหรับน้องที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟ PVP นะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือ เป็น snipe รัวนะครับ ก็คนที่เหลือรอดคนสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะนะครับสำหรับ เซิร์ฟ PVP นะครับก็จะลงทีละคู่นะครับ แค่ลงดวลปืน snipe หรือว่า snipe รัวทีละคู่เลยนะครับ คนไหนเหลือรอดคนสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับ ใช้ชุดเกราะเหล็กนะครับ ให้ใส่ชุดเกราะเหล็กได้นะครับ นี่นะครับก็คือบริเวณสนามนะครับ ก็ให้วิ่งหลบกันอยู่ข้างในสนามนี่เลยนะครับ ก็วันอาทิตย์2 ทุ่มเรามาเจอกันอยู่จุดนี้นะครับสำหรับคนเล่นเซิร์ฟ PVP นะครับ แล้วก็น้องๆคนไหนที่สนใจเข้าเล่นเซิร์ฟ ARK ภาคเก่าทั้ง2เซิร์ฟนะครับก็ทักมาขอเข้าเล่นได้นะครับก็เป็น เซิร์ฟเวอร์ชันเก่านะครับ นี่นะครับ ก็ไล่ยิงกันอยู่ข้างในนั้นได้เลยนะครับ จะลงดวลกันทีละคู่นะครับ คนไหนเหลือรอดคนสุดท้ายก็จะได้รับรางวัลไปผู้ชนะนะครับ แล้วก็คนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับเดี๋ยวก็จะมีของรางวัลปลอบใจให้นะครับเป็นพวกป้อมปืนอะไรต่างๆนะครับ ของใช้เล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ตรงนี้ก็คือสนามนะครับ อยู่ข้างเสาแดงเลยนะครับที่เดิมนะครับ ก็อาทิตย์นี้ก็จะจัดกิจกรรมให้เซิร์ฟ PVP เล่นแล้วนะครับ น้องๆที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟ PVP ก็มาร่วมกิจกรรมได้นะครับ ก็เว้นไปประมาณ 2 อาทิตย์แล้วหรือเปล่านะครับสำหรับเซิร์ฟ PVP ไม่ได้จัดกิจกรรมให้นะครับ อาทิตย์นี้จัดกิจกรรมให้เล่นสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สามารถใส่ กระบอกเก็บเสียงได้นะครับ ใช้เลเซอร์ก็ได้นะครับ ก็ใคร damage แรงชุดเกราะดีก็เตรียมยา พวกยาเพิ่มเลือดอะไรได้หมดเลยนะครับใช้ยาได้นะครับ คนที่เหลือรอดคนสุดท้ายก็จะได้เป็นผู้ชนะไปนะครับ ก็วันนี้ก็มาประกาศกิจกรรมนะครับทั้ง2เซิร์ฟนะทั้งเซิร์ฟ PVE และเซิร์ฟ PVP นะครับเซิร์ฟ PVE ก็เป็นการวิ่งแข่งเจ้าพาราซอนะครับ เซิร์ฟ PVP ก็เป็นการต่อสู้เจ้าปืนสไนรัวตรงนี้นะครับ ก็สามารถซูมกล้องได้นะครับ เอาละนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็มาประกาศกิจกรรมแค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจพี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนก่อนในใครนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็มาประกาศกิจกรรมทั้ง2เซิร์ฟแค่นี้นะครับสวัสดีครับ